คุณเคยเบื่อสามีไหมคะ ถ้าถามคำถามนี้กับภรรยาคำตอบที่ได้ยินก็คงจะตอบว่าเบื่อมากก็ไก่ล้านตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้คงไม่ดีแน่ๆค่ะ
One, two, three, come on!
ทั้งคุณสามีและคุณภรรยาถ้าไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ต้องฟังทั้งคู่เลยนะคะ สาเหตุที่ทำให้ภรรยาเบื่อสามีมันเกิดจากอะไร และมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ สาเหตุใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ทำให้ สามีและภรรยามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ สาเหตุใหญ่นะคะ มันมีอยู่2ประเด็นค่ะ1นะคะ ก็คือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา หรือเกี่ยวกับพฤติกรรมส่วนตัวของแต่ละคนค่ะ2นะคะ ก็คือปัญหาเรื่องเงินค่ะ ข้อมูลนี้นะคะ แม่จ๋าได้มาจากเว็บไซต์ของไทยรัฐค่ะ ซึ่งก็มีบรรดาภรรยานะคะ เขามาแชร์มาแฉกันไว้นะคะ ว่าสาเหตุอะไรบ้าง พฤติกรรมอะไรบ้างของสามีที่ทำให้บรรดาภรรยานะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายในตัวสามีค่ะ1นะคะ ก็คือไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ช่วยเลี้ยงลูกค่ะ บางคนเนี่ยพอเลิกงานกลับมาก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน บางคนเลิกงานกลับมาก็นั่งเล่นเกม ดูทีวี ฟังเพลง ไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ช่วยดูแลลูก 2นะคะ พฤติกรรมเรื่องการไม่รักษาความสะอาดหรือว่าสุขอนามัยส่วนตัวค่ะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าหากว่าคุณต้องอยู่กับคนที่ตัวเหม็นๆ ปากเหม็นๆ ทุกๆวันนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อไหม จะทำให้คุณนั้นยังมีอารมณ์กับเขาอยู่หรือเปล่า 3นะคะ เรื่องคำพูดคำจาของสามีค่ะ คุณผู้ชายบางคนนะคะ ชอบพูดจาหยาบคาย เอะอะเสียงดัง ด่าทอนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ รับไม่ได้ค่ะ 4ค่ะ สามีชอบดื่มเหล้า พอดื่มเข้าไปแล้วนะคะ นิสัยก็จะเปลี่ยนไปค่ะ จากคนที่เคยน่ารักก็กลายเป็นอีกคนนึงเลยนะคะ บางคนเนี่ยดื่มเหล้าเสร็จแล้ว ลงไม้ลงมือกับเธอนะคะ ตบตีเธอ หรือว่าด่าทอ หรือว่าใช้เสียงดัง ใช้คำพูดที่หยาบคายกับเธอนะคะ และ5ค่ะ พฤติกรรมกะล่อนเจ้าชู้ โกหกนะคะ หรือว่ามีกิ๊กค่ะ แล้วก็ยังมีพฤติกรรมย่อยๆอื่นๆอีกนะคะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่บางคนเนี่ยพอเจอทุกๆวันมันก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ทำให้อารมณ์ทางเพศหรือว่าอารมณ์ที่จะมีความสุขด้วยเนี่ยมันหายไปค่ะ และสาเหตุจากพฤติกรรมอีกด้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพฤติกรรมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาค่ะ พฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงและความรักค่ะ เช่น สามีไม่ค่อยทำการบ้าน ทำแล้วรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้น ไม่เร้าใจ หรือผู้หญิงบางคนนะคะเจอกับปัญหาเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ค่ะซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะพอมันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจไม่มีอารมณ์ที่จะมีกิจกรรมทางเพศร่วมกันนะคะและปัญหาที่2นั่นก็คือเรื่องเงินค่ะมาจากการที่สามีนะคะไม่ค่อยขยันทำงานขี้เกียจบอกให้ทำอะไรก็ไม่ค่อยทำนะคะเฉื่อยชาหาเงินได้น้อยไม่พอใช้หรือใช้เงินเกินตัวไม่มีเงินเก็บบางคนเล่นการพนันสร้างหนี้สร้างสินค่ะเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยบรรดาเมียควรจะทำอย่างไรนะคะจะไปปรับเขาเนี่ยก็คงจะยากนะคะพูดก็บ่อยแล้วพอพูดมากๆเข้าก็กลายเป็นทะเลาะกันวิธีแก้มันก็มีค่ะวิธีที่1นะคะถ้าเราปรับที่ตัวเขาไม่ได้ลองมาปรับที่ตัวเราก่อนเคลียร์ที่ตัวเราก่อนนะคะอันไหนนะคะที่พอจะมองข้ามได้บ้างระหว่างข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันถ้าข้อดีมันมากกว่าข้อเสียมันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆเป็นนิสัยส่วนตัวพฤติกรรมบางอย่างมันก็เป็นแค่เรื่องจุกจิกก็อาจจะมองข้ามมันไปค่ะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเราจะได้สบายใจไม่ต้องถือไม่ต้องแบกอะไรไว้มากนะคะปล่อยผ่านไปบ้างค่ะถ้าหากว่าคุณนะคะยังอยากรักษาครอบครัวไว้นะคะบางอย่างเนี่ยปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปค่ะในเมื่อรู้แล้วว่าเข็นยังไงก็เข็นไม่ขึ้นพูดยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้พูดมากเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเราไม่สามารถทำให้ใครนะคะเป็นดั่งใจเราได้ทุกอย่างค่ะถ้าแบบไหนที่มันมองข้ามไปได้ไม่ต้องถือไว้ค่ะถือไว้แบกไว้แล้วมันหนักมันเหนื่อยนะคะเราบางอย่างคาดหวังไปแล้วมันผิดหวังก็ไม่ต้องคาดหวังค่ะจะได้ไม่ผิดหวังนะคะวิธีที่2นะคะถ้าหากว่าเราเคยใช้ไม้แข็งแล้วเคยพูดแล้วเคยบอกแล้วแล้วก็ทะเลาะกันใช้ไม้แข็งแล้วมันไม่ได้ผลนะคะลองมาหันมาใช้ไม้อ่อนกันดูบ้างค่ะวิธีก็คือถ้าเราพูดแรงๆพูดตรงๆพูดแล้วเขาก็ไม่ฟังพูดแล้วเขาก็หนีพูดแล้วเขาก็ทะเลาะกับเรานะคะลองเปลี่ยนมาจากการดุการว่าการบ่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นการเติมความหวานเติมความรักเอาอกเอาใจเขานะคะพูดจาอ่อนหวานออดอ้อนนะคะทำอาหารอร่อยอร่อยดูแลความเป็นอยู่ของเขาหาเวลาสวีทนะคะโดยเฉพาะหาเวลากุ๊กกิ๊กกันบ่อยๆค่ะแล้วในช่วงที่เรานะคะพูดออดอ้อนออดหวานนะคะหรือว่าช่วงเวลาที่เรากุ๊กกิ๊กกันเนี่ยลองสอดแทรกเข้าไปนะคะลองพูดเข้าไปนะคะว่าเอ๊ะถ้าพี่เป็นแบบนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าพี่ทำแบบนี้มันจะน่ารักมากๆเลยนะหนูชอบแบบนี้นะคะพี่เราไม่ต้องไปว่าเขาค่ะว่าเขาไม่ดีแต่เราลองพูดในสิ่งที่เราอยากได้ ทุกๆคนนะคะเขาเรียนรู้ได้ค่ะเขารู้ค่ะว่าเราพูดเพราะอะไรแต่เราไม่ได้เอ่ยนะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีเพียงแต่เราพูดในสิ่งที่เราอยากได้แม่จ๋ามั่นใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยไม่อยากมีปัญหาไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาอยากมีความสุขอะไรที่ทำให้คนที่เรารักมีความสุขเขาก็อยากทำถ้าเขาสามารถทำได้ แต่วิธีการบอกของเราอะค่ะไม่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการบอกไม่ใช่ไปต่อว่าเขาแล้วก็พูดว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้อยากให้เขาเปลี่ยนตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้ลองเปลี่ยนวิธีพูดลองกลับวิธีพูดดูนะคะอาจจะทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกที่อยากจะทำมากยิ่งขึ้นค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากยิ่งขึ้นและเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงได้บ้างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยคุณก็ต้องให้รางวัลเขานะคะเช่นวันนี้เนี่ยพูดจาเพราะจังเลยวันนี้กลับบ้านมาแล้วช่วยดูแลลูกช่วยทำงานบ้านคืนนี้นะคะคุณจะต้องจัดให้เขา1ครั้งนะคะให้รางวัลเขาหนักๆเลยนะคะเขาเรียนรู้ได้ค่ะว่าวันนี้เขาทำดีแล้วคุณก็เอาใจเขานะคะแล้วครั้งต่อๆไปเขาก็จะทำดีแบบนี้อีกเพราะเขารู้ว่าถ้าวันไหนเขาทำไม่ดีเนี่ยคุณก็จะไม่มีอารมณ์คุณก็จะไม่ให้รางวัลแต่ถ้าวันนี้เขาเป็นเด็กดีทำตัวดีคุณก็จะมีรางวัลให้ถ้าหากว่าไม่กล้าพูดไม่พูดตรงๆแล้วทะเลาะกันพูดอ้อมๆก็ทำไม่เป็นนะคะวิธีที่3ก็คือส่งคลิปนี้ของแม่จ๋านะคะให้เขาดูก็ได้ค่ะลองแชร์ส่งไปให้เขาแล้วก็บอกว่าคลิปนี้ดีมากๆเลยดูแล้วเราจะต้องรักกันมากขึ้นแน่ๆเลยอยากให้พี่เปิดดูนะจ๊ะ ให้แม่จ๋าเป็นตัวแทนของคุณในการบอกเขาก็ได้ค่ะและวิธีที่4นะคะก็คือถ้าหากว่าลองมาทุกวิธีแล้วทนไม่ไหวแล้วจริงๆมันมาถึงทางตันแล้วจริงๆก็จะต้องเปิดอกคุยกันค่ะการเปิดอกคุยกันไม่ใช่การทะเลาะกันนะคะแต่การจับเข่าคุยกันแล้วบอกเขาตรงๆบอกด้วยสติบอกด้วยอารมณ์นิ่งๆนะคะว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงปัจจุบันเราเป็นยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขายังอยากให้เราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันยังอยากรักษาครอบครัวของเราไว้เราขอให้พี่ปรับเปลี่ยนแบบนี้นิดนึงได้ไหมจูนกันคนละครึ่งทางได้ไหมคนละนิดคนละหน่อยได้ไหมแต่คุยกันด้วยสตินะคะไม่ใช่ทะเลาะกันนะคะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะแม่จ๋าก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้ชีวิตครอบครัวของหลายๆคู่นะคะที่ได้ดูคลิปนี้ของแม่จ๋านะคะมีความสุขมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษานะคะ inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนและทุกครอบครัวนะคะมีความสุขค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ